กรประจำหมู่บ้าน นะครับ คือให้ท่านมาทำหน้าที่ เพื่อให้ผมออกเลยบ่ ครับพี่น้อง ชาวบ้านเมืองน้อยและชาวตำบลเมืองหลวง นะครับและก็หมู่บ้านไกลเรือนเคียง นะครับมื้อนี้ก็ถือว่า พี่น้องมาให้ความอุปถัมภ์ มาให้ความอบอุ่นกับ หมู่บ้านเมืองน้อย จับ ครับ ฉะนั้น ก็มื้อนี้นะครับ ก่อนที่ทางทีมงานหมอลำก็ที่เปิดทำการแสดงก็จะมีพิธีเปิดงานนะครับก็ แนะนำแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับมื้อนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่ทางคณะกรรมการทางหมู่บ้านได้เชื้อเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้นำชุมชน ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันและก็ท่าน คณะผู้บริหารนะครับหลายๆท่านก็ได้มาให้ความ อบอุ่นมาให้ความร่วมมือนะครับกับ ทีมงาน กับชาวบ้านเมืองน้อย นะครับฉะนั้นประชาสัมพันธ์ไปยังท่านผู้ใหญ่เฉลิม นะครับที่ท่านเป็นประธานจัดงาน นะครับให้ท่านมาที่เวทีหมอลำนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ท่านครูวัฒนพงศ์มณีจันทร์ นะครับเชิญ นะครับ ฉะนั้นมื้อนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงานและก็ บางสิ่งบางประการนะครับก็จะให้ท่านผู้ใหญ่เฉลิมนะครับท่านประธานชุมชนคนได้กล่าว ได้บอกวัตถุประสงค์การจัดงานและเหตุผล ครับพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมหมอลำในมื้อนี้ นะครับว่าเป็นจังไดบอกพี่น้องว่า หลักการและเหตุผลเป็นจังได นะครับ ปกติ ชุมชนบ้านเมืองน้อยที่เฮ็ดช่วงปีใหม่นะครับงานประเพณีงาน จัดหารายได้สมทบ สร้างวัดวาอารามส่วนมากก็จะจัดอยู่ช่วงปีใหม่ แต่ปีนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบท นะครับเปลี่ยนอิริยาบถมาเป็นช่วงสงกรานต์ ก็ถือว่าบ่เป็นหยัง นะครับ ฉะนั้นจักหน่อยท่านประธานจัดงานเราก็จะได้มาพบปะพี่น้อง นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่มาเที่ยวงานนะครับมื้อนี้ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน ทางโรงเรียนบ้านเมืองน้อยวัดเมืองน้อยนะครับ ก็ได้มีจัดสองกิจกรรมนะครับ เพราะว่าที่เป็นงานสอยดาวมีกิจกรรมสอยดาวไอ้นาวาพาโชคนะครับ เพื่อให้ลุ้นรางวัลครับ กับพี่กับน้องนะครับ ให้ความ นะครับ ครับ เดี๋ยวทางพิธีกรเพิ่นจะบอกเองว่าคณะผู้บริหารคณะผู้นำบ้านเมืองน้อยไผแน่
ครับ ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ โอ้ย ขอเสียงตบมือดังๆ ให้พิธีกรแด่ พิธีกรเสียงตบมือได้เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ ผู้ใดตบมือดังๆ นะ ผู้ใดตบมือดังๆ ให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อ วันที่ 16 นี่ ให้เงินไหลเข้ากระเป๋า 10 ล้าน 20 ล้าน 100 ล้านนะครับเด้อ ครับ ผมนายวัฒนพงษ์ มะรีจันทร์ครับ ครูโรงเรียนบ้านโทะได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรบนเวที โอ้ย จะเป็นตื่นเต้นเด้อครับเด้อ บ่เคยขึ้นเวทีใหญ่ปานนี้จักเทื่อ <laughs> นะครับ ตื่นเต้นหลายครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ในตำบลเมืองหลวง ตำบลใกล้เคียงนะครับ ที่มาดูมาชมหมอลำคณะใหญ่นะครับ คณะประถมบันเทิงศิลป์นะครับ แต่ผมคนหนึ่งนะครับที่ได้ติดตามนะครับ คณะประถมบันเทิงศิลป์นี่โอ้ สนุกสนานมากนะครับ วันนี้ท่านใดชอบความสนุกสนานนะครับ หัวเราะโดยบ่งามปากเลยล่ะมื้อนี้นะครับ นะ ระวังคางกับไตข้างเด้อครับเด้อ มื้อนี้ครับ วันนี้ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน นำโดยท่านผู้ใหญ่เฉลิม สงพิมพ์นะครับ และก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ยืนอยู่บนเวทีณแห่งนี้นะครับถ้าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ใจดี ที่อยู่บนเวทีนี้งานนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับงานนี้จะไม่เกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้องของเราก็จะไม่ได้ดูไม่ได้ชมหมอลำคณะบันเทิงคณะประถมบันเทิงศิลป์ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะ ผู้หลักผู้ใหญ่แขกผู้มีเกียรติบนเวทีดังๆครับ จะเป็นดังหลายนะครับเนาะครับครับวันนี้นะครับท่านประธาน ของเรานะครับที่จะมาเปิด งานในวันนี้นะครับก็คือ ทางคณะกรรมการนั้นได้รับเกียรติจากท่านอาธิคมเก่งตระกูลนะครับรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับที่จะมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะครับหลังจากท่านประธานกล่าวเปิดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้แนะนำท่านแขกผู้มีเกียรติบนเวทีนะครับโอกาสนี้นะครับกระผมขอ เรียนเชิญ ท่าน ประธานในพิธีนะครับท่านอธิคมเก่งตระกูลนะครับ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกล่าวเปิดงานพบปะพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่มาดูมาชมหมอลำในค่ำคืนนี้โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับผม
ครับก็กราบ นมัสการพระครูวรธรรมาภินันท์ครับซึ่งท่านได้จัด มหรสพ ประถมบันเทิงศิลป์มาให้หมู่เฮาเบิ่งมื้อนี้เรียนท่านกำนันท่านนายก ท่านผู้ใหญ่บ้านหลายๆหมู่บ้าน ครับท่านผู้ซอยครับและพี่น้องเฮาชาวบ้านเมืองน้อย พี่น้องตำบลเมืองหลวงและพี่น้องข้างเคียงที่ได้มาเบิ่งชมหมอลำมื้อนี้ซึ่ง ทุกๆปี สงกรานต์ ทางวัดบ้านเมืองน้อยได้จัดหมอลำมาตลอดแต่หลังจากโควิด มาจำไว้ปีนี้เป็นปีที่4จึงได้จัดเริ่มขึ้นมาใหม่ครับอันนี้ก็ พี่น้องเฮาคือสิฮู้เนาะครับพอโควิดมันมาหาครับมื้อนี้หมู่เฮาก็ได้เบิ่งสมใจอยากแล้วครับ คณะหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์ครับจังไดก็เบิ่งก็ให้มีแต่ความสุขความมูลความมวล ครับอย่าให้มีเรื่องมีเล่าหยังเล็กๆน้อยๆก็ขอให้ อดไว้ทนไว้ให้ มันผ่านปีใหม่ไปก่อนครับจะค่อยไปว่ากันใหม่ครับมื้อนี้ผมมาผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลง ของตำบลเมืองหลวงหลายอย่างตั้งแต่นายกสุวิทย์เราเข้ามาเราก็ได้ มีความคิดว่า ไอ้สำนักงานมันน้อยไป มันแออัดก็เลยเราไปสร้างใหม่อันนี้ก็เป็นความคิดที่ดีผมเห็นดีนำครับ ทุกคนก็ได้ไปมาสะดวกครับคนผ่านมาก็เห็นความสง่างามขององค์การบริหารส่วน ตำบลเมืองหลวง ครับ ปีใหม่สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข ความเจริญสุขภาพแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ครับถ้าผู้เดินทางมาจากทางไกลก็ขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วครับกับผมขอเปิดงานสงกรานต์ ของวัดบ้านเมืองน้อยซึ่งได้จัดมา ทุกปีแต่ ห่างเหินจากโควิดจึงได้มาเริ่มต้นใหม่ปีหน้าก็คือสิมีอีกครับแต่โควิดบ่มาใหม่ครับก็ขอให้งานมื้อนี้มีแต่ความสุขความม่วน ซื่นโฮเซลครับขอเปิดงานณบัดนี้ครับผม
ครับท่านประธาน